ไทโซสวัสดีครับ ระออครับ ระออ คุณนะคุณใดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกท่าน FC เดี๋ยวนะครับก็
ได้ก็เจ้าก็โชคดี
คุณพ่อเอกกี้ครับ ขอแรงยกข้าวนะ FC
ฮะ
ขอแรงเรายกข้าว
เรายกข้าว
ออกจากเล้าหน่อย
ไม่ใช่ข้าวเขาเนาะ ข้าว
ข้าวเล้า โอ้ ข้าวเยอะเว้ย โอ้ ข้าวเยอะนะครับผม บ่มีหนูเนาะ
ก็จะ
หนูบ่มีเนาะ
ไม่มี ไม่มี กันเรียบร้อยเลย
โอ้
เอาไปจำหน่ายบ่
อย่าว่าแต่หนูเลย เริ่มในรูช่องตามช่องสังกะสีก็ปิดเรียบร้อย จิ้งจกยังเข้าไม่ได้เลย
อันนี้เป็นตะแกรงกันหนู FC นะ
ใช่
ใช่ ถี่มากนะ FC
ตามร่อง ตามร่องไอ้
โอ้ รูปิดทุกรูเลย
ปิดทุกรู
โอ้
อย่าว่าแต่หนู จิ้งจกยังเข้าไม่ได้
ของผมเล้าไม้ผมเข้าหนูกินหมด
โอเค โอเค
โอ้ นี่ทำดีนะนี่
ดี
เออ นะครับผม
ไม่ได้ทำดี ทำเอง
เออ ทำเอง
เหล็ก โอ้
ใช่ เหล็ก
หนูไม่กัด
แม่เรียบร้อย
อย่าว่าแต่หนูเลยมดที่เขายากเลย
เคยใส่ลวดแล้วมันไม่อยู่
เออเนาะ
ตรงนี้ไม่ได้ทำดีนะ
ถ้าหนูเข้าเราจะรู้เลยว่าหนูเข้าเนี่ย ข้าวจะกองตามพื้นเลยนะ
ใช่
นี่
ใช่
นี่คือข้าวจะไม่มีรูเจาะเลย
ประตูก็สนิทเลยบ่
ใช่ สนิทเลย
จบเลยเนาะ
โอ้ นี่ทำเองเลยบ่
ทำเอง โอ้ ประตูก็ทำเอง
คือ
ใช่
คือป้องกันหนูเนาะ
ไปดูข้างนอกก่อน ดูก่อนข้างนอก
หนูนกเนาะ หนูนกกันได้หมดนะ FC
ต้องเอาตัวนี้ก่อน
โอ้ นะครับผม
ตัวนี้มันจะล็อก
เอาล็อกเลยทั้งนั้น
นี่ไง
ก็ได้เลย อย่า อย่า
โอ้ โอ้ ล็อกเลย
ใช่เลย FC บ่าวไทโซ่ ใครช่วยบ่าวไทโซ่ทีโดนล็อกแล้วนะครับผม
เองนะ
เนี่ยครับ สังเกตดูครับ สังเกตดูตามพื้นจะไม่มีข้าวกองนะครับผม เพราะว่าหนูไม่ได้เข้ามา
ใช่
หนึ่งหนูสองนกครับ
ใช่
นกกระจอกนี่สำคัญเหมือนกันนะ นกกระจอก
มันไม่กระจอกนะ
เออ มันไม่กระจอก มันกินข้าวในถุงเราเลย
อย่าว่าแต่หนู
เออ
ยังเข้าไม่ได้เลย
เออ สุดยอดนะครับผม เนี่ยรูตาม
โอ้ ทำเองทั้งหมดเลย
ตามร่อง
แมน
ร่องสังกะสีจะมีปูนโบกนะครับ FC นะ
โอ้ ดูดิ FC
คือกันหนูกันนกกันทุกอย่างที่เป็น
กันทุกอย่างเลย
เออ กันโจร ลบถึงโจรนี่ไม่ต้องพูดถึง ทำไมทุบขึ้นไม่ได้นะครับ FC
ยกง่ายด้วย
เออ นะครับผม มาครับ
เออ เหมาะกับการทำแบบนี้เนาะ
ของผมอ่ะ ข้าวกองเต็มพื้นเลย
เออ
ไม่ต่ำกว่าสามกระสอบหมดอ่ะ หนู นก
อ่ะ ก็เดี๋ยวช่วยยกขึ้นรถเอาไปขายบอกคุณพ่อ
ไปให้ยาย
ไปให้ยาย ถ้ายกไปให้คุณยายผมยังไม่ค่อยยกเท่าไหร่นะ
ยายมีแต่ข้าวเจ้า เขาอยากได้ข้าวเหนียว
ถ้ายกไปทำอย่างอื่นผมไม่ค่อยทำ ยกขายแรงอยู่
อ๋อ
มีข่าวลือ มีข่าวเล่าเขาบอกว่านะ บอกให้ลูกเอาข้าวไปสี
เอ๊ะ พี่บ่าว
เห็นไหม พ่อบอกให้ลูกเอาข้าวไปสี โอ้ย พ่อเอาสอบไงแท้วะเนี่ย เออ หามาข้าวไปสีแน่
สอบไง
โอ้ย พ่อเอาสอบไงแท้ หนูยกบ่ไหวอ่ะ มาบอกว่า หามาเอาข้าวไปขายแน่
จักกระสอบ
เอาสอบใหญ่เลยบ่พ่อ หมดแล้ว เอาตัวใหญ่เลยบ่ ไปแล้วนะครับผม
พูดเยอะมั้ย
เดี๋ยวเอาแต่
พูดตลอด
ไปสิ ไอ้ไหนบอกเป่าชั่วโมง เฮ้ย กู
ลิขสิทธิ์นี่ไม่สงวนนะ
ฮะ
ลิขสิทธิ์นี่ไม่สงวน
เออ ทำได้เนาะ
ทำได้นะ
ก็ป้องกันหนูนกนะ FC อะไรตัวนู้นเนี่ย
เราก็ยกง่ายด้วย มันต่ำ
เออ ยกขึ้นก็ปีนไปเนาะ
อันนี้เราไม่ถึงพื้นนะ
อันนี้เป็นเล้า
ไม่ต้องทำเล้าแบบสมัยก่อนเนาะ
ใช่
แต่สมัยใหม่ หนึ่ง สอง สาม
เอ้ย สมัยก่อนยกสูงหมดนะ
แล้วมันมีคัลเลอร์อีกนะ รองพื้นน่ะ ข้าวไม่ถึงพื้นนะ
เออ ดีเลย
รองพื้นกันชื้น
ใช่ กันชื้น
นี่นะ FC ก็
ขอบคุณมากครับ เจริญ เจริญ
ครับผม
ปังๆ ครับผม นะครับ
ครับ
ยกข้าวนะขึ้นรถ
นะครับ ไปดูการทำเล้าเนาะ
โอ้ เล้าข้าวเพิ่นก็สุดยอดเลย
กันนกกันหนูได้สบายนะครับ FC นู่นน่ะ
ทีนี้สิแบบจิ้งจกเข้าไม่ได้
ครับผม
เจ๋วเลย
ครับผม โอเคครับ คลิปนี้ฝากกันนี้นะครับผม รอ สวัสดีครับ